<laughs> ตัวนี้จะ drop อะไรจ้าพี่น้อง รอลุ้นรอลุ้น
อันนี้เกินหลุมละ
ตัวนี้จะ drop อะไรจ้า ทำงานรอบดึกจ้าน้องเฟรมฮัลโหล เข้างานดึกเข้างานดึกเล่นได้ช่วงเช้าตอนบ่ายๆนอน
นี่เกินของฟรีที่ใช้แล้วนะหลุม
บอสจะจบแล้วบอสจะจบแล้ว บอสจะจบแล้วบอสจะจบแล้ว บอสโหดมากตัวนี้ล่อไปกี่นาทีแล้วเนี่ย
ตีประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอะบอส
โอ้โหใครมาโซโล่บอสเดี่ยวได้นะฮะ
จังหวะนี้ดูเลือดแล้วกูแม่งเอ้ย
ฮิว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 
ไม่รู้ว่ามันจะออกตอน
ฮิว
ถามว่าบอสว่าจบแล้วเนี่ย
ไหนอ่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติของบอส drop นี่ขอถ่ายโชว์หน่อยอยากรู้ว่ามัน drop อะไรมันถึงโหดเกิน
พระในตี้ผมพระในโอ้โหเหี้ยถือกระทากัน3 คนแต่กูไม่ได้ฮิวสักคนเลยฮัลโหล
<laughs> อยู่ไหนอยู่ไหนอะ อยู่
ตรงนี้นี่
อ๋อเซอร์บานิกเนี่ยนะโอเคโอเคโอเค เบอร์4บอกดิเบอร์4บอก โอ้ยของทองนี่ของทองนี่แดงทอง
ใช่ ไม่ หินหินทองหิน
อ๋อหินตกใจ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 แต่หินนี่ก็เกือบพันเพชรนะ
อืมใช่
เกือบพันเพชรนะ3 เม็ดก็3,000
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับเดี๋ยวเผื่อไปดูดันใหม่เกิด
อ่า